ก็สวัสดีสุดหล่อทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่นะครับปังปอน แล้วก็อยู่กับใครครับ
เป็กกี้ครับ อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ ไม่มีคลิปหรอกครับ แต่ก็น่าจะลงครับ
โอเคครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับเป็กกี้
วันนี้จะมาสอนไปโลกใหม่กันครับ
ใช่ครับ วิธีการไปโลกใหม่นะครับ ให้ทุกคนเริ่มต้นที่เกาะมารีน G1 นะครับ หรือมารีนฟอร์ดใหญ่นะครับ ไม่บอกทิศหรอกหากันเอา โอเค วิธีการไปโลกใหม่นะครับ น้องๆต้องไปเก็บคัมภีร์ก่อนนะ ให้น้องๆมายืนตรงเหลี่ยมนี้นะครับ แล้วก็ มองไปทางทิศ NW นะครับ เฉียงแบบนี้นะครับ และให้น้องๆตรงไปเลย ตรงไปเลยนะครับ น้องๆก็จะเจอกับที่เก็บคัมภีร์นะครับ ตรงไป แบบนี้นะครับ ที่เก็บคัมภีร์มันจะเป็นแท่นแบบนี้นะครับ แล้วมันจะมีคัมภีร์อยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ ให้น้องๆกดเก็บไปเลยนะครับ คัมภีร์มันจะเกิดทุกๆ 20 นาทีนะครับ หลังจากที่ เก็บไปแล้วนะครับ หรือว่าเพิ่งเข้าเซิร์ฟมานะครับ เซิร์ฟ VIP โอเคครับ
เก็บไข่
หลังจากนั้นให้น้องๆกลับไปที่เกาะมารีนฟอร์ดนะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกวิธีการไป New World นะครับ ประตูเปิด New World แล้วมันจะมีลิงบาบูยืนอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวพี่จะตัดไปที่เกาะนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงเกาะกันแล้วนะครับ ให้น้องๆเดินไปทาง ซ้ายของเกาะนะครับ เดินไปเลย ส่วนพี่จะกระโดด กระโดดไปกระโดดไปนะครับ มันจะมี NPC ยืนอยู่นะครับ ให้น้องๆเดินมาตรงนี้ ส่วนพี่ก็จะกระโดดนะครับ <laughs> มันจะมี NPC ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ และให้น้องๆมองไปทางทิศ SW นะครับ โลกใหม่ทางไปโลกใหม่จะอยู่ทางทิศ SW นะครับ ไปเดี๋ยวพี่นั่งเรือไป ขึ้นมาครับจานเป็ก แล้วเราก็ตรงไปเลยนะครับ SW พี่ก็ live stream ทุกวันนะครับ ใครที่อยากได้ผลปีศาจไปเล่นนะครับ หรือว่าอยากจะซื้อผลปีศาจนะครับ ก็มาดู live stream พี่นะครับ มีทั้งขายแล้วก็แจกนะครับ พี่ live stream ทุกวันนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูพี่กันด้วยนะครับ ใครที่อยากเจอจานเป็กก็ เข้า Discord มาได้นะครับ ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนะครับผม Grand Piece นี่เป็นเกมที่ภาพสวยมากๆที่สุดในหมวดของ One Piece Roblox แล้วล่ะพี่ว่า เป็นว่ามันจะมีเกมอะไรสวยกว่า Grand Piece ไหมภาพ
เมื่อก่อนมันเคยมีนะพี่แต่มันไม่แต่มันบิดอะบิดคนเล่นอะ
ใช่เกม New World อ่ะ
ใช่โดนแบนแล้วพี่
ใช่
ไอไอ stream ไอไลฟ์ไอคลิปเนี้ย
<laughs>
<laughs> หายผลอะ
โอเคครับ เราก็ถึงแล้วนะครับ เกาะ ไปโลกใหม่แล้วเราก็นี่นะครับสำหรับใครที่ จะมาโลกเก่านะครับแต่กลัวลืมว่าก่อนนี้มาไงก็ซื้อเข็มทิศตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเลย นี่นะครับให้เรามาคุยกับลิงบาบูนตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติเราไม่เก็บคัมภีร์เมื่อกี้นะเราก็ไม่สามารถให้ลิงบาบูนกระโดดไปกระทืบประตูได้นะครับ แล้วกดคุยกับมันแล้วลิงบาบูนมันก็จะบ้าคลั่งนะครับ
ใช่ไปทุบประตู
ปึ้งปึ้ง ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่ผลักเข้าข้างในแล้วมันก็เปิดออก อ๋อเหมือนทุบให้คนเปิด แค่นี้แหละครับวิธีการไปโลก2แล้วเราก็กระโดดเข้าประตูไปเลย เจอกันโลก2ครับคุณเป็กกี้ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับตอนนี้เราก็อยู่โลกใหม่แล้วนะครับกับเป็กกี้ เอาจริงๆเว้ยคือกว่าพี่จะมาอัดอีกรอบหนึ่งรอเป็กประมาณครึ่งชั่วโมงอะกว่าเป็กจะมาถึงอะ
<laughs> ไม่
ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับพี่ live stream ทุกวันนะครับอย่าลืมเข้ามาดูพี่กันด้วยนะครับ ไปละบุยบุยเจอกันใน live stream ครับ